สวัสดีครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟต์นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวเจ้าตัว Retey Mod 92 หรือ Retey Mod M92 นะครับ ซึ่งแล้วแต่หลาย ๆ ท่านจะเรียกเนาะก็มาเป็นตัว M ทรง 92 นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกล่องเดิม มาเปิดกล่องกันนะครับ เปิดกล่องมาก็เจอ ปืน magazine ปกติตัวนี้มันจะมี2แม็กแต่เจ้าของเก่าก็ทำแม็กหายไป 1 อัน นะครับ ก็ โอเค มาดูกัน มาดูตัวปืนกันนะครับ ตัวปืนเป็นสีเงินนะครับ ก็มีรอยขนแมวบ้างอะไรบ้าง เพราะลูกเจ้าของเก่าก็ใช้งานมานะครับ ส่วนระบบเนี่ยปกติ แต่เดี๋ยวจะมา test ยิงกันให้ดูอีกทีนะครับRetey Mod 92 นะครับ Mod 92 FS Caliber 9 มม นะครับ Parabellum นะ ตุรกีนะครับ ตัวนี้เป็นประกับไม้แท้นะครับ ประกับไม้แท้ แล้วตัวนี้มีตำหนิอีกอย่างหนึ่งคือตรงปากกระบอก ไม่รู้เห็นไหมนะครับ อ่ะ เห็นนะ มันจะมีรอยนิดนึง นะครับ มันเป็นรอย ถามว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะแต่มันอาจจะว่าไม่สวยนิดหน่อยนะครับ แต่ก็โอเคอยู่ เนาะ ปกติบอกกันว่าบอกครั้งนึงว่าตัวนี้จะมา2แม็ก แต่เจ้าของทำหายไปแม็กหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ นะ ก็รอดูราคากันก็แล้วกันหน้าปกคลิปหรือว่าต้นคลิปนะครับ จะมีราคาแจ้ง นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วต่อไปชมการทดสอบยิงกันได้เลยครับผม มาทดสอบยิงเจ้าตัว blank gun Mod M92 งาน Retey นะครับ ปกติผมบอกก่อนว่าต้นคลิปบอกไปแล้วตัวที่มา2แม็ก แต่เจ้าของเก่าทำหายไปแม็กหนึ่ง นะครับ ก็ ใช้ได้ ก็คือแค่แม็กหาย1แม็กก็ไม่ได้มีผลอะไรมาก แต่ก็บางคนอาจจะซีเรียสนิดนึง แต่ถามว่า บางคนก็ยิงแม็กเดียวก็ ไม่หมดแล้วฮะ โอเค มาดูการยิงกันนะครับ ตัวนี้ผมจะทดสอบยิงจำนวน 3 นัดนะครับ ผมขออนุญาต หยิบลูกก่อน นะฮะ ลูกที่ผมจะทดสอบเป็นลูกของโอคุซานนะครับ 9 มม PAK นะครับ อย่าใส่ลูกนะ สปริงยังแข็งปักอยู่เลยนะครับ นี่ใส่ลูกแล้วนะครับ ขออนุญาตใส่ที่อุดหูก่อน อีกข้างหนึ่งนะครับโอ้หูดับ นี่ผมมายิงหลังบ้านนะครับที่โล่ง ก็ยังดับอยู่นะครับ ไม่เคยแล้วครับ แต่ไม่อยากลอง โอเคบรรจุแล้วนะครับ ดูนะ เสียงดังนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ แหมควัน ไม่รู้ในกล้องเห็นควันไหมแต่มีควันออกนะ ร้อนๆเลยครับอากาศก็ร้อนเช่นกัน โอเคปืนยิงได้ปกตินะครับหลังจากเล่นเสร็จแล้วก็เหมือนบีบีกันนั่นแหละครับ กันสไลด์แตก เขาได้ฉายาว่าล็อกสไลด์ไม่ใช่ทันปลดสไลด์นะครับแล้วก็แม็กออก ดูควันนะดูควัน <laughs> กลิ่นปืนหอมจริงนะครับผม โอเคหลังจากเอาแม็กออกแล้วนะครับ แล้วก็ดึงสไลด์ถอยหลัง แบบนี้ กันอะไร กันสไลด์ร้าวแตกสึกแล้วมันจะทำให้เก็บลูกเขาเรียกอะไร สไลด์จะล็อกไม่อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดใคร แม็กมันไม่แขวนนะครับลองยืดสปริงดูก่อนมันจะช่วยได้นะครับผมถ้าไม่หายแสดงว่าไม่ตัวแขวนสไลด์สึกก็สไลด์สึกนะครับ โอเคเอาสไลด์ลงแล้วนะเราก็ลั่นไกทิ้ง เพื่อเป็นการ save สปริงไกไม่ให้มันสึก หรือไม่ให้มันยืดเกินไปทำให้มันสับ ตีเข็มไม่สับลูกไม่แตกนั่นเองนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจก็ทักได้ที่เพจบีบีกันฉะเชิงเทราไลน์แอดท้ายคลิปนะครับ ก็ โอเคเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็จะซื้อขายก็ได้หมดนะครับผมขอบคุณครับ